พี่อยากจะรู้ว่าคนแถวเนี้ยเด็กยุคใหม่ที่เดินสยามกันตอนเนี้ยเขารู้จักเกม Metal Slug กันหรือเปล่า
คุณจัดคุณจัด
บ้าน่ะมันได้ยินแค่โอ้โหโอ้โหแค่นี้เองนะเมื่อกี้
เฮ้ยแต่พ่อผมพาเล่นครับ
พ่อผมพาเล่นครับ
นานี่รูปนี้
รู้จักพี่หมอสุนินหมอสุนิน
ไอ้หนุ่มคนนี้มันเพิ่งเกิดไงมันแบบว่าอ่อนต่อโลก
อีกรอบนึง
แล้วสนใจมีแฟนเป็นผู้หญิงเพิ่มสักคนไหมล่ะ
ก็ไม่ติดนะคะ ก็ไม่ติดนะคะ
ไม่ติดเรามาเริ่มสบตากันเลยไหมคะ
แต่
อะไรอ่ะเขามาทำอะไรตรงนี้อ่ะ เฮ้ย คุณเป็นใครครับ เรามันเท่เกินอ่ะเรามันไปติดเท่ซะแล้วอ่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเนี่ยพี่ฟาง
เราอยู่กันที่สยามเราจะมาเป็นเด็กสยามกันน้องไอซ์
เรามาทำอะไรแล้วทำไมพี่ฟางแต่งตัวแบบนี้มา
เอ้าพี่ก็งงเหมือนกันว่าพี่แต่งตัวอะไรเนี่ยพี่เป็นอะไรครับเนี่ยเรียกว่าเป็นสไตล์ใหม่มันเป็นไอ้นี่ไงชุดเกมยุคเก้าสิบเกมนึงน้องไอซ์คุ้นคุ้นไหม
คุ้นค่ะ
คุ้นใช่ปะ
หนูเคยเล่นเมื่อก่อนเขาเป็นอยู่ในเกมเพย์เพย์หนึ่งแบบมันจะแบบถ้าเกิดสมมติเราไปโดนมัมมี่เราก็จะกลายเป็นมัมมี่ด้วยนะพี่ฟาง
เออใช่ใช่สุดยอดแปลว่ารู้จริง
แล้ววันนี้พี่ฟางแต่งตัวแบบนี้มาทำอะไรที่สยามครับ
พี่อยากจะรู้ว่าคนแถวเนี้ยเด็กยุคใหม่ที่เดินสยามกันตอนเนี้ยเขารู้จักเกม Metal Slug กันหรือเปล่าจริงๆถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นปุ๊บเห็นปั๊บนี่คือจะรู้เลยให้ทุกคนช่วยทายแล้วคอมเมนต์กันมาดีกว่าว่าวันนี้ฟางแต่งตัวเป็นอะไรด้วยความสงสัยเลยจะมาทำกิจกรรมที่สยามกันนะครับทุกคนกิจกรรมของเรานะเราจะไปถามคำถามว่าใครเนี่ยรู้จักเกมนี้ถ้าเกิดว่าใครทายถูกเนี่ยก็จะได้รับรางวัลสุดพิเศษสุด exclusive แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน
คืออะไรครับพี่ฟางรางวัลนั้น
เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตัวพี่เอง
ตัวพี่เอง
ก็จะได้ไฮทัชฟังดูแปลกๆนะ <laughs> หรือว่าอาจจะสบตาป่ะอยากรู้คิดถึงนะเอาจริงเกม Metal Slug เนี่ย
จริงค่ะ
ผมคิดว่าผมเป็นคนตัวสูงมาตลอดแล้วทำไมเมื่อกี้มุมเสยนี่คือเห็นรูจมูกเลยมั้งคุณบอลคุณจะเอาไงกับผมคุณต้องโดนผมต่อยสักยกนึงนะเดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่าว่าคนแถวนี้รู้จักกันมากน้อยแค่ไหนไปลุย
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars in fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Now, y'all can rest in peace, now you're dead to me, so peace out. Remember you're discreet now. Everybody stays the same, so be different, make a name, huh?
เราเจอเป้าหมายแล้วเราต้องเข้าไปคุยกับเขาสักหน่อยแล้วชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อเบฟครับ
ชื่อไอแลนด์
ชื่อฟาฟาโลครับ
ฟาโลเหรอสุดยอดชื่อเท่มากเจ้าหนุ่มคมเข้มคนนี้นะครับสวัสดีครับ โอ้โหมาทำอะไรโดดเรียนมาหรือเปล่าเนี่ย อย่าให้รู้นะอ๋อวันหยุดใช่ไหมชื่อเบฟมีแฟนยัง
ไม่มีครับ
นี่ โสดฮะโสดฮะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วน้องมีแฟนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
แล้วสนใจมีแฟนเป็นผู้หญิงเพิ่มสักคนไหมล่ะ
ก็ไม่ติดนะคะก็ไม่ติดนะคะ
ไม่ติดด้วยใครที่แบบเก๋าสุด
นี่ครับ
นี่ นี่แถวเนี้ยใครแจ๋วก็มาดิ วันนี้จะมาเล่นกิจกรรมและถ้าเกิดว่าตอบถูกเนี่ยก็จะได้รับรางวัลไปพิเศษและ exclusive สุดๆแบบไม่เคยอุ้ยอยากได้เลยเหรอ
โอ้ย ได้ครับถ้าไม่นาน
เออถ้ารีบไปก่อนเลยไป <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวพี่จะให้ฟังเสียงเสียงหนึ่งว่าคุ้นหรือเปล่าว่าเสียงเนี้ยมาจากไหน อ่าเปิดเลย
คุณจัดคุณจัด
บ้าน่ะมันได้ยินแค่โอ้โหโอ้โหแค่นี้เองนะเมื่อกี้
ดาบซุปเปอร์ฮีโร่
เฮ้ยมันดังช่วงล่างช่วงเน่งเหรอ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักไม่คุ้นเลยเหรอคะ
คุ้นเลยค่ะ
เกมอะไรสักอย่าง
เฮ้ยงั้นเอางี้ไหมดูรูป เป็นไงเห็นแล้วรู้สึกไงบ้าง
เหมือนเคยเล่นกับพ่อเคยเล่นกับพ่อ
เฮ้ย
ตัวละครนี้อยู่ในเกมอะไร
เอ้ย
ผมจำได้ละ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักไม่คุ้นเลยเหรอ คุ้นไหมคุ้นไหม
เหมือนเคยเห็น
คุ้นไหม
เหมือนเคยเห็น Metal Slug Metal Slug
Metal Slug ป่ะคะ Metal Slug ป่ะคะ
รู้จัก หมอสุนินหมอสุนิน
ไอ้หนุ่มคนนี้มันเพิ่งเกิดไงมันแบบว่าอ่อนต่อโลก ไม่รู้จักหรอกของดีเป็นไง <laughs> พี่ขอโทษไอ้หน้าเราอ่อนอย่างแกรู้จักเกมนี้ด้วยเหรอ
พ่อผมพาเล่นครับ
พ่อผมพาเล่นครับ
นานี้เล่นกับพ่อ
พ่อ
นอกจากสวยหน้าตาดีน่ารักแล้วเนี่ยเขายังฉลาดเฉลียวแล้วก็รู้จักเกมนี้ด้วยอ่ะ เราจะปล่อยน้องไปนอนแล้วนะตอนนี้น้องต้องการนอนกลางวันรางวัลก็คือเป็นการไฮทัสจับมือแล้วก็สบตากับพี่ สิบนาที
เพราะผมกลับบ้านเจอกันครับ
อ้าว
เขิน
หนูอยากได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่เอาของขวัญรางวัลจากพี่เนี่ยแล้วจะเอาอะไรอ่ะ
พี่เต้นให้ผมดูสักนิดนึงได้ไหมพี่
แต่มันไม่มีเพลงอ่ะพี่จะเต้นยังไงอ่ะ
นี่ไงพี่
ให้พี่ร้องเองด้วยเหรอ
ใช่
ให้พี่ร้องเอง
ผมตบมือก็ได้
ตบมือเป็นกำลังใจ
ได้
เต้นกับพี่ไหม
นิดเดียว
นิดเดียวเอามาน้องมามาเป็นคนเงาของพี่ได้ไหมเนี่ยพี่จะพาไปเที่ยวรถไฟเออเออพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไปถึงบางกอกซึ่งพี่จะเป็นคนบ้านนอกก็ไปละกอกก็ไปหลายวัน <laughs> แล้วร้องก็ไม่ถูกเลยนะขอบคุณครับขอบคุณครับเรามาเริ่มสบตากันเลยไหมคะ
ได้
สามสองหนึ่ง
พอแล้ว
เขินหรือกลัวพูดตรงๆ
กลัวกลัว
<laughs> เลี้ยงข้าวพี่จานหนึ่งได้ปะ
ได้ครับ
ไปไป ไป เอาพี่หิวข้าว แล้วน้องรู้ไหมว่าตอนนี้กำลังจะเข้ามาให้เล่นในมือถือแล้วนะ อยู่ที่ไหนเราก็เล่นได้
อย่างนี้ผมถือโทรศัพท์ทั้งวันแน่ๆคุยกับสาวอะไรเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย เล่นเกมเหรอ <laughs> ตอนนี้เขาจะมาเปิดในมือถือแล้ว ถ้าอยากเล่นนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store แล้วก็ App Store นี่ โอ้แล้ววันนี้ Fangko แต่งตัวโอเคไหมคะ
น่ารักมากค่ะ
<laughs> สนใจแต่งแบบนี้มาเดินด้วยกันไหมคะ
ไม่ไม่
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะ หลังจากที่มาเดินสำรวจวัยรุ่นสยามกันแล้วนี่ ก็พอจะมีแฟนพันธุ์แท้ของ Metal Slug อยู่เยอะเหมือนกันนะ มีคนรู้จัก มีคน เอาจริงๆน่ะ เสียงแค่นิดเดียวกับรูปภาพอะถ้าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นี่คือจำไม่ได้จริงๆนะ ซึ่งบอกไว้เลยว่าเป็นเกมในตำนานจริงๆเช่นเลย วันนี้นะคะ Fangko ก็แต่งตัวเป็นน้องฟีโอนั่นเอง นี่ขาโหดประจำเกมนี้นั่นเองนะ ใช่โหดแล้วก็น่ารักมาก วันนี้นะสนุกมากๆเลยที่ได้มาเล่นเกมกับทุกคนที่สยาม เหมือนได้มาพบปะได้มาพูดคุย Fangko ก็ขอฝากเกม
Metal Slug Awakening
ด้วยนะคะ และตอนนี้เขาเปิดบริการเต็มรูปแบบแล้วนี่เราสามารถเข้าไปโหลดเล่นกันได้เลยนะในมือถือไม่ว่าจะเป็น Google Play Store และ App Store นั่นเอง
ส่วนกราฟิกสวยทันสมัยมาก ๆ แต่ยังคงได้กลิ่นอายความคลาสสิกของเกมนี้อยู่ เรื่อง control เนี่ย smooth มากขั้นเทพเลย มีหลายโหมดให้เล่นด้วยนะ อาวุธเขาก็จัดเต็ม ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะทุกคน
ต้องไปโหลดเกมมาเล่นกันแล้วนี่ แล้วเจอกันในเกมค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Fangko OK ไว้ด้วยนะครับผม
อะไรอ่ะพี่
เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะเขามาทำอะไรตรงนี้อะ เฮ้ย คุณเป็นใครครับ
Metal Slug ผมรู้จักครับ ที่หนึ่งในดวงใจ
ยังไม่ได้ถามเลย
จริงๆผมชอบเพลง
แล้วมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ยครับ
แข็งแกร่งเกิน เราปล่อยเขาไว้แบบนี้แหละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย